อันนี้มะเขือพวงนะคะ โอเคเขาออกดอก คือเก็บไปแล้วรอบนึงนะคะ มีลูกไม่กี่ลูกเองค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบทานมากนะคะ โอเคนะคะมะเขือพวงเท่านี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้เยอะมาก แต่ก็กำลังออกดอกขึ้นมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บมะนาวไปด้วยนะคะ เดี๋ยวหาดูลูก เอาลูกไหนดี ลูกนี้ก็ได้
ไป เขาเรียกระบายใส่แม่ไม่ได้บอกว่า แบบทำไมของเสียในบ้าน
สำหรับกะปินะคะ เราก็จะนำมาย่างนะคะ กดให้เขาบางๆนะคะ นำมาย่างในกระทะเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ติดเตาถ่านนะคะ ก็ใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ก็กดๆแบบนี้นะคะ ก็กะปิของเราเขาจะหอมนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นใบตองด้วยนะคะ จะทำให้น้ำพริกกะปิของเรานี้แบบ อร่อยนะคะ แล้วก็กะปิของเราก็จะสุกด้วยค่ะ นี่ค่ะ โอเค ประมาณนี้ ถ้าเราได้กลิ่นหอมๆนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกกะปิทานกันนะคะ ก็ จะมีกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกนะคะ อันนี้พริกจินดานะคะ แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็มะเขือพวงนะคะ อันนี้เป็นน้ำสุกนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ น้ำตาลมะพร้าว ส่วนนี้ก็เป็นกะปินะคะ เรานำไปย่าง นะคะ บนเตาแก๊สหรือว่า เตาฟืน เตาถ่านก็ได้นะคะ ก็จะสุกแล้วก็หอมๆแบบนี้เลยนะคะ กระเทียมนะคะ กระเทียมเราใช้กระเทียมไทยนะคะ กระเทียมไทยกลีบเล็กๆค่ะ แล้วก็โขลกกระเทียมก่อนนะคะ แล้วก็กะปินะคะ กะปิที่เราย่างจนกระทั่งเขาหอมมากๆเลยค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็พริกค่ะ เราจะโขลกนะคะ กะปินะคะกับ กระเทียมเพื่อจะให้เนื้อกระเทียมกับ เนื้อกะปิกับกระเทียมนี่เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็โขลก น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ส่วนผสมของเนื้อกะปิกับ เครื่องปรุงนี้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่ส่วนผสมของพริกนะคะ แล้วก็มะเขือพวงนะคะ บุบๆค่ะ แล้วก็บีบมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ จะได้ข้นๆ ก็เราชิมรสที่เราชอบได้เลยนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานประมาณไหนนะคะ ปรับรสตอนนี้ได้เลยค่ะ โอ้ ตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเราจะลวกผักค่ะ ก็ ลวกแค่พอให้เขาผักสลบๆก็พอนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปน็อกน้ำเย็นเลย ผักเราจะได้กรอบค่ะ นำมาน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ น้ำแข็ง แล้วก็ดอกอัญชันต่อเลยนะคะ ก็น้ำพริกกะปิของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รับประทานกับผักสดๆผักลวกเลยค่ะ